สัมพันธ์หน่อยสำหรับกรณีว่าเป็นเจ้าหนี้ฮะวันที่ ยี่สิบหก กันยายนฮะเจ้าหนี้ของเงินประกันภัย สี่ บริษัทนะฮะคุณสามารถติดตามความคืบหน้าได้นะครับวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันจันทร์ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคุณชนะพลมหาวงศ์เนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการของกปวเนี่ยท่านจะมาตอบคำถามทุกประเด็นฮะแต่ว่ามีความคืบหน้าพอสมควรด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะจากเจ้าหนี้ไปเมื่อสักครู่นี้พูดถึงลูกหนี้ลูกหนี้ทั้งหลายครับอยากจะให้มารวมตัวกันฮะแล้วก็ฟังให้ดีๆว่าเดี๋ยวจะมีช่องทางทางออนไลน์ที่ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยและก็ไกล่เกลี่ยตรงนั้นได้แต่ว่าเป็นอย่างไรครับผู้ร่วมรายการบนเวทีกับเราครับท่านแรกฮะคุณรณดลนุ่มนนท์ครับท่านเป็นรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านถัดไปครับคุณพรชัยธีรเวชครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังครับและท่านก็มีฐานะเป็นโฆษกกระทรวงการคลังด้วยนะฮะสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นฮะขอคุยกับทางด้านรองผู้ว่าการแล้วกันนะครับว่าบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ ในการที่จะแก้ไขเรื่องของหนี้สินเนี่ยให้กับประชาชนณตอนนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับขอบคุณครับ ครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญทางโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็เป็นปัญหามาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางกระทรวงการคลังก็ตระหนักถึงปัญหานี้นะครับก็มีการดำเนินการนะครับที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ ให้ ได้รับการแก้ไขนะครับซึ่งทั้งเป็นเรื่องของการแก้ไขหนี้เดิมนะครับโดยการที่จะผ่อนปรนภาระให้สอดรับกับรายรายได้ที่ลดลงนะครับมีการเติมเงินใหม่นะครับเพื่อที่จะเป็นทุนหมุนเวียนในระยะสั้นแล้วก็เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อเสริมรายได้นะครับรวมถึงที่สำคัญนะครับก็เรื่องของการที่จะต้องเสริมทักษะทางการเงินให้กับลูกหนี้นะครับ
อืม
ซึ่งถึงแม้ปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ได้กลับมาทยอยฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการฟื้นตัวเนี่ยก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับ ประกอบกับในเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีลูกหนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ยังได้รับผลกระทบ จากเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของค่าครองชีพอยู่เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนะครับทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งทางด้านของสถาบันการเงินนะครับจึงนำมาสู่เรื่องของอย่างที่เราพูดถึงกันถึงมหกรรมร่วมใจแก้หนี้
ค่ะ
มีหนี้ต้องแก้ไขนะครับเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่น่ายินดีนะครับจะมีสถาบันการเงินที่ประกอบไปด้วยทั้งธนาคารพาณิชย์นะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจและนันแบงค์นะครับที่ให้สินเชื่อไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเรื่องบัตรเครดิตนะครับสินเชื่อที่เกี่ยวกับเงินสดนะครับเช่าซื้อจำนำทะเบียนรถแล้วก็นาโนไฟแนนซ์แล้วก็สินเชื่อที่เกี่ยวกับบริษัทสินทรัพย์ บริหารสินทรัพย์เข้ามาช่วย ในเรื่องของการที่จะให้ลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยได้มีช่องทางนะครับที่จะเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้กันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งช่องทางก็สะดวกมากนะครับเราก็เพียงแต่ว่าให้ลูกหนี้เนี่ยเข้ามาลงทะเบียนออนไลน์นะครับแล้วก็จะเป็นแนวทางที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงคลังเนี่ยก็จะ นำ เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปประสานงานกับสถาบันการเงินเพื่อจะช่วยเหลือลูกหนี้ต่อไปครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นหนี้ทุกรูปแบบก็สามารถเข้าร่วมงานได้
อันนี้ก็เป็น
ดิฉันชอบชื่องานจริงๆค่ะ มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขฟังดีๆนะคะ เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน คำว่าเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนอยากจะถามทางท่านโฆษกกันหน่อย หมายความว่าเดิมทีเนี่ยคนที่มีหนี้พอเข้าร่วมมหกรรมนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่และก็ยั่งยืนด้วยนัยยะสำคัญมันเป็นยังไงคะท่านโฆษกคะ
ครับขอบคุณครับคือในประเด็นเรื่องของมีหนี้ต้องแก้ไขนะครับเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากการที่พอเราเข้ามาสู่กระบวนการที่อย่างที่ท่านรองรณดลเนี่ยได้กรุณาบอกว่าก็จะเริ่มเข้ามีการเปิดรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็ลูกหนี้ก็มาลงทะเบียนแล้วก็จะดูว่า
ค่ะ
มีเจ้าหนี้รายใดบ้างแล้วก็เป็นการประสานงานบนแพลตฟอร์มที่ทางธนาคารประเทศไทยแล้วก็กระทรวงคลังเนี่ยได้เตรียมไว้นี้พอเข้าไปถึงในจุดของที่ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ผมยกตัวอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้รายหนึ่งเนี่ยเขาก็ดูเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้นะครับในขณะปัจจุบันเปรียบเทียบกับเรื่องของ
ค่ะ
การที่เขามีหนี้อยู่นะครับลักษณะของหนี้ที่มีอยู่เนี่ยจะสามารถจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อย่างไรนะครับหรือว่าจะดูวิธีการทำให้เขาเนี่ยมีความเบาเบาตัวในการที่จะชำระหนี้ได้อย่างไรนะครับคำถามคำถามที่มักจะได้รับฟังบ่อยๆว่าแล้วมันจะแตกต่างกับจากการที่ปัจจุบันมีมีการทำอย่างนี้เพราะเพราะอะไรบ้างได้อย่างไรบ้างก็ต้องเรียนว่า คราวนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีคนกลางเกิดขึ้นแล้วคือมีธนาคารแห่งประเทศไทยมีกระทรวงการคลังเนี่ยคอยติดตามว่าลูกหนี้เนี่ยหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการนี้แล้วเนี่ยเจ้าหนี้ได้ชวนไปคุยกันไหมได้มีการทำกันจริงไหมนะครับถ้าชวนกันจริงชวนไปคุยกันมีการดำเนินการจริงเนี่ยนะครับแล้วสามารถแก้ไขได้ก็จบนี่พอแก้ไขเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นต่อว่าถ้าลูกหนี้ดังกล่าวเนี่ยมีมีความจำเป็นมีความจำเป็นที่อยากจะต้องบอกว่าเอ๊ะ เขาต้องเดินธุรกิจต่อนะมีธุรกิจต่อที่ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าลูกหนี้แต่ละรายเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่มีรายได้เป็นรายเดือน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะบางคนเป็นมีรายได้เป็นรายวัน นะบางคนมีรายได้เป็นรายฤดูกาลอันนี้ความแตกต่างก็เกิดขึ้นแล้วพอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยหมายความว่าถ้ามีการปรับปรุงเรื่องหนี้ของเดิมได้เนี่ยเขาก็เบาตัวแล้วนี่พอจะเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าเพื่อให้เขามีรายได้มาชำระหนี้ที่ที่เราอุตส่าห์ไปช่วยทำให้เขาเบาตัวได้เนี่ยเขาก็ต้องมีรายได้ใหม่เข้ามา
อืม
ทำอย่างไรเขามีรายได้ใหม่
ครับ
อันหนึ่งก็มีเรื่องของการที่แนะนำให้มีอาชีพเสริม
อืม
อันนี้ทางธนาคารที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารออมสินธกสและก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรช่วยได้ถ้าเป็นเมื่อถ้าเป็นเป็นลูกค้าที่มีประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางอย่างต้องการที่จะใช้ทุน
ค่ะ
นะครับมีกำลังที่ใช้ทุนระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดูความสามารถในการที่จะเข้าถึงแหล่งทุนที่เราสามารถจะดูแลให้ได้เขาก็จะมีรายได้จากการที่ได้ประกอบอาชีพเพิ่มเติมและจากที่เราเติมทุนให้บางส่วนนะครับอันนี้เขาก็เดินหน้าต่อได้คำถามต่อมาแล้วมันจะยั่งยืนอย่างไร
ครับ อืม
นั่นน่ะสิคะ
จะครับยั่งยืนอย่างไรคือมันเป็นเรื่องที่ที่เราต้องมองว่าเอ่ออย่างที่ที่ผมเรียนตอนต้นก็ว่าลูกหนี้นะมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันเนื่องจากการประกอบอาชีพของเขาเนี่ยบางคนมีรายได้รายวันบางคนมีรายได้รายเดือน
อืม
บางคนมีรายได้เป็นรายฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เขาจะดูแลตัวเองได้เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยได้คือการสร้างทักษะทางการเงินให้กับเขานะครับการสร้างทักษะทางการเงินก็คือการที่เขามีมีวินัยในการที่จะรู้ว่าเฮ้ยรายได้เขาไม่เหมือนคนอื่นนะของเขามาเป็นรายวัน
ครับ อืม
ถ้าเป็นรายวันปุ๊บเขาต้องทำอย่างไรที่ให้รายได้รายวันเนี่ยเขาสามารถจะหมุนต่อได้
ครับ
บางคนที่เป็นรายเดือนก็เขาอาจจะอาจจะง่ายหน่อยนะครับเพราะวางแผนระยะยาวได้แต่บางคนที่เป็นรายฤดูกาล
อืม เหมือนเกษตรกรอย่างนี้เป็นต้นป่ะฮะ
เกษตรกรเป็นรายฤดูกาลนี่ก็จะเหนื่อยแล้วเพราะว่า
เออ
ในระหว่างทางช่วงที่เพาะปลูกเสร็จเนี่ยยังไม่มีรายได้เข้ามาทำอย่างไรอันนี้เราก็ต้องมีการเอ่อเรียกให้ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการมีทักษะทางการเงินซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นการที่มีจัดมหกรรมอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของลูกค้าที่มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันแต่สามารถจัดกลุ่มเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มได้การที่เราจะแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็น
อ๋อ ครับ อืม อืม
tailor-made ในตามตามกลุ่มตามกลุ่มได้นี้พอเขามีเรื่องของทักษะทางการเงินที่ที่สามารถวางแผนทางการเงินได้เนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่เรื่องของการมีวินัยในการชำระ
ฮะ ครับ
นะครับการมีรายได้เข้ามานะครับแล้วการทำมาหากินต่อไปอันนี้ก็จะเป็นความที่เราเรียกว่าความยั่งยืนครับ
อ๋อค่อยๆเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องถามท่านรองต่อไปฮะว่าเอ๊ะรายละเอียดของโครงการเป็นยังไงนี่เป็นเฉพาะคนที่จะเข้าร่วมเนี่ย
ครับ
คนที่อยู่ในระบบเท่านั้นหรือว่านอกระบบเนี่ยเข้ามาได้ไหมฮะที่บอกว่ามีการแก้ไขนี่ผ่านทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ตอนนี้ก็จะตอบโจทย์เฉพาะลูกหนี้ที่อยู่ในระบบนะครับ
อยู่ในระบบก่อน
คือในระบบที่เป็นหนี้กับสถาบันการเงินที่ที่ผมเรียนนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ว่านะครับครั้งนี้ต่างกันยังไงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยการแก้ไขอาจจะเป็นเรื่องหาของครอบคลุมกับลูกหนี้ทุกทุกราย
อืม
นะครับในในลักษณะที่ที่ครอบคลุมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในลักษณะที่ว่าสะท้อนให้เห็นภาพของปัญหาของลูกหนี้จริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบและช่วยเหลือที่ถูกจุดนะครับแล้วก็ครอบคลุมแล้วก็ทันการกับลูกหนี้กลุ่มนั้นนะครับแต่ต้องเป็นการแก้ไขหนี้อย่างยั่งยืนนะครับเช่นในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะมีผลกระทบจากรายได้ก็จะเป็นการยืดหนี้โดยการให้จ่ายในช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าต่ำก่อนนะครับและถ้ารายได้สูงขึ้นก็จะทยอยในเรื่องของการชำระหนี้ที่ทยอยสูงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ให้ตรงจุดนะครับแต่จะเรียนที่เสริมที่ท่านโฆษกได้พูดถึงนะครับว่าในการที่จะ ช่วยเหลือเรื่องของวินัยทางการเงินเนี่ยสถาบันการเงินเองก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับที่จะทำให้เกิดวินัยทางการเงินกับลูกหนี้ด้วยนะครับในการที่จะเรียกว่ามีความรับผิดชอบนะครับในการที่จะเรียกว่ากระตุกพฤติกรรมของลูกหนี้เนี่ยให้เกิดวินัยทางการเงิน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เวลาเราจะ
อืม
ปล่อยสินเชื่อเนี่ยเราก็อยากจะให้สถาบันการเงินให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ว่าถ้าลูกหนี้เนี่ยเอา กู้ยืมไปแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฉพาะว่ามีความสามารถในการชำระหนี้นะครับต้องคำนึงด้วยว่าท้ายสุดเนี่ยเงินสุทธิที่จะเหลือในแต่ละเดือนเนี่ยเขาเพียงพอในการดำรงชีพไหมซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นความรับผิดชอบของสถาบันการเงินที่ต้องให้ความสำคัญด้วยนอกจากว่าเขามีเงินที่จะชำระหนี้ได้ก็จริงแต่ถ้าแต่ละเดือนเนี่ยค่าครองชีพเขาเนี่ยสูงขึ้นไม่เพียงพอเนี่ยก็เป็นความสำคัญในเรื่องของกระตุกพฤติกรรมก็สำคัญนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเราไปกระตุก พฤติกรรมที่ให้เกิดการก่อหนี้ที่ไม่ได้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยลูกหนี้นะครับหนี้เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะครับการก่อหนี้ถ้าการก่อหนี้นั้นเนี่ยทำให้เกิดการก่อรายได้เสริมสร้างรายได้ให้กับลูกหนี้นะครับเอาไปเพื่อที่จะประกอบอาชีพ
ไปต่อยอดอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะไปใช้ต่อยอดต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของการกู้เพื่อซื้อบ้านซึ่งเป็นเรื่องของปัจจัยสี่
อืม อืม
อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่เราก็เห็นนะครับว่าการก่อหนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่ไม่เป็นประโยชน์แต่ถ้าเป็นหนี้ที่เอาไปเพื่อซื้อ
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ปัจจัยอะไรที่ไม่ได้ไป ช่วยกับลูกหนี้ในอนาคตเนี่ยผมว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่สถาบันการเงินก็ต้องมีส่วนในการที่ต้องช่วยดูแลกันครับ
ค่ะ ค่ะ ถามแบบนี้ เอาจากหัวใจคนที่เป็นลูกหนี้ ยกตัวอย่างอย่างดิฉันละกัน สมมุติคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าหากเข้างานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครั้งนี้แล้ว บรรยากาศมันจะเป็นอย่างไร ดิฉันต้องต้องไปนั่งคุยกับเจ้าหนี้ตัวต่อตัวเลยไหม วิธีการเจรจากับเขาเป็นอย่างไร เขาจะกดเราไหม เราจะเสียเปรียบหรือเปล่า คนกลางของหน่วยงานเนี่ยคือจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างคะ เชิญเลยค่ะ ท่านโฆษกนะ
อ๋อต้องผมก่อนแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วกันอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าทางธนาคารประเทศไทยกับกระทรวงคลังก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนนะครับพอรับลงทะเบียนเสร็จปั๊บเข้าไปเนี่ยนะครับในในหน้ากากเนี่ยท่านท่านก็จะไม่รู้ว่าข้างหลังบ้านมีอะไรนะครับท่านก็คีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ
อืม
อืม
ในหลังบ้านเนี่ยจะรู้ว่าหนึ่งท่านก็ต้องบอกว่าท่านมีเป็นลูกหนี้ของใคร
ค่ะ
นั้นเจ้าหนี้ที่ว่าเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารพาณิชย์นะครับเป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์อย่างที่ท่านรองโฆษกว่า non bank ครับท่านรองผู้ว่าบอกเป็น non bank นะครับหรือว่าถ้าเป็นสถาบันการเงินของรัฐหลังบ้านเนี่ยจะรู้แล้ว
ตะดองครับ
อืม
หลังบ้านก็จะแจก แจกเป้าแจกกลุ่มลูกหนี้นะไปยัง สถาบันการเงินที่ตัวเองดูแลอยู่อย่างของกระทรวงการคลังเองเนี่ยแล้วก็มีพี่น้องที่เป็นธนาคารของรัฐเนี่ยอยู่หลังบ้านนะครับเขาก็จะรู้ว่าลูกนี้เป็นของธนาคาร
อืม
สมมุตินะครับสมมติเป็นของธนาคารออมสินธนาคารออมสินก็จะมีรายชื่อเข้ามาแล้วปั๊บแล้วเขาก็ติดต่อกับลูกค้านะครับติดต่อกับลูกค้าแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าเตรียมการพูดคุยเลยว่าเรื่องนี้จะดำเนินการอย่างไรคุณมีหนี้เท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครับว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยในระยะแรกก็เริ่ม
อืม
ยี่สิบหก กันยายนนะครับถึง สามสิบ พฤศจิกายนอันนี้ถ้าสามารถที่จะคุยกันในระบบออนไลน์ของทางธนาคารพาณิชย์ได้ในส่วนธนาคารพาณิชย์เดี๋ยวท่านท่านรองรณดลคงจะช่วยอธิบายในส่วนนี้พอเป็นส่วนของธนาคารของรัฐเนี่ยเราก็บอกบางทีเนี่ยเนื่องจากลูกค้าของของธนาคารรัฐเรามีอยู่ทั่วประเทศ นะครับเรามีอยู่ทั่วประเทศเลยก็เลยใช้วิธีว่าเราจะจัดเป็นเป็นมหกรรม แก้แก้หนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ที่จะเป็นมาสันลักษณะเป็นการสัญจรนี้นะครับห้าครั้ง
ครับ
ห้าครั้งครับ
ไปต่างจังหวัดงี้เหรอฮะ
ใช่ครับผมครั้งแรกที่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
และอีกสี่ครั้งเนี่ยไปที่ต่างจังหวัดเลยเช่นขอนแก่นเชียงใหม่ชลบุรีสงขลานั่นคือเป็นจุดศูนย์กลางของแต่ละเมืองในแต่ละภาคซึ่งเราดูแล้วกลุ่มตอนนั้นเนี่ยจะมีจะมีลูกค้าของเราอยู่ค่อนข้างมาก
ครับ อืม ครับ
อืม
อันนั้นก็ท่านสามารถหลังจากที่เราคุยกันทางออนไลน์เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
การที่จะไปไปไปจบดีลนี้นะครับก็สามารถจะไปจบที่
ในพื้นที่
มหกรรมก็ได้พื้นที่ก็ได้คุณก็ไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพ้
โอ ฮะ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอันที่เดี๋ยวผมเรียนให้ทราบว่าพอเราพอเรามีการคุยกันเรียบร้อยระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้แล้วเนี่ยโอเคเราจัดการเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ได้มีความจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อแล้วอันนี้การที่จะไปเติมทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปคุยกันที่หน้างานแล้วก็เรื่องของการที่จะได้รับความรู้นะครับเรื่องของทักษะทางการเงินนะผมขออนุญาตเรียนว่าบางทีพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกหนี้บอกว่า
อืม ครับครับ อืม
เนี่ยให้ฉันมาทำบัญชีรับจ่าย
ฮะฮะ
นะซึ่งอันนี้บางทีอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
นะเราบอกไม่เป็นไรตอนนี้จะมีบัญชีรับจ่ายออนไลน์คือคุณสามารถจะคีย์ตัวเลขเข้าไปเนี่ยแล้วว่าอันนี้มีรายรับเท่าไหร่ปุ๊บเดี๋ยวระบบมันจะทำระบบบัญชีให้แล้วคุณจะรู้ว่า
ฮะ
offset ในสุทธิในแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องมีมีรายได้เหลือเท่าไหร่แล้ววางแผนว่าทั้งเดือนคุณจะต้องทำยังไงอันเนี้ย
อ๋อแล้วเดี๋ยวมีมีตัวอย่างนะเผื่อว่าจะให้ได้คุยแบบว่าตรงจุดเลยเนื่องจากว่าตอนนี้นะทีมงานต่อสายที่คุณเอ๋ คุณเอ๋นี่ถือว่าเป็นลูกหนี้ที่เคยเข้าร่วมโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะฮะอยากให้คุณเอ๋เล่าให้ฟังหน่อยฮะเพิ่มเติมจากท่านโฆษกแล้วก็ท่านรองผู้ว่าการนะครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอดีเอ๋เคยเข้าร่วมโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครั้งครั้งแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ
ครั้งแรกที่ที่ทางแบงก์ชาติได้ได้ได้มีทำโครงการไว้
อืม
ก็ตอนนั้นตอนนั้นเอ๋มีหนี้ค่อนข้างจะเยอะหลายแสนเลยนะคะ
อืม อืม
ครับ
หลายหลักแสนเลยอะค่ะ แล้วทีนี้เอ๋อะเห็นตอนนั้นยังไม่มีทางไม่มีทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลย เพราะไม่มี เอ่อเอ่อที่ไหนจะช่วยเอ๋ได้
ช่องทางอืม
อืม
พอแบงก์ชาติได้ออกออกโครงการนี้ขึ้นมา เอ๋ก็ลองสมัครดู ลองสมัครดู แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อะไรติดต่อมา
อืม
ก็เจ้าหน้าที่เขาให้บริการดีมาก เขาให้คำแนะนำต่างๆ แล้วเขาช่วยประสานงานกับแบงก์ที่เอ๋มีปัญหาอยู่
อืม ใช่ลักษณะเดียวกันอ่า
นะคะ
อืม
ค่ะ
ให้ช่วยให้ช่วยช่วยกันช่วยไกล่เกลี่ยให้ว่าการที่จะให้ผ่อนเป็นจำนวนประมาณหกแสนอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงกัน อืม
ให้มาปรับเป็นรายเดือนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคตรงกันโอเค
ฮะจากหกแสน
ใช้ระยะเวลาห้าปี
ฮะหกแสน
อ่า
ใช่ค่ะใช้เวลาห้าปี
เป็นเป็นรายเดือนนี่เป็นเท่าไหร่ฮะ
เดือนละเจ็ดพันเจ็ดค่ะตอนนี้ค่ะ
จาก จากเมื่อก่อนนี่ต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งเอกค่ะ เมื่อก่อนต้องจ่ายครั้งเดียวเลยอะค่ะหกแสนเพราะเจ้าตอนแรกเจ้าหนี้เขาทางแบงค์แบงค์พาณิชย์แห่งหนึ่งนะคะ
อืมอืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เอ่อไม่เขาเขาจะให้เอจ่ายเป็นก้อนเลยเสร็จ
อืม
ครับ
ทีนี้เป็นก้อนเอก็ไม่มีกำลังนะคะตอนนั้น
อืม
อืม
ไม่คือไม่มีกำลังก็เลยขอขอผ่อน คือตอนแรกเอจะให้ จะขอผ่อนจ่ายแต่ว่าคุยเจรจากันไม่ไม่เรียบร้อยไม่ได้แล้วเอก็เลยพอเจอโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้โดยแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนจะตั้งขึ้นมาเอก็เลยเข้าลองเข้าร่วมร่วมโครงการดูพอเข้าร่วมโครงการทางแบงก์ชาติก็ให้บริการเขาก็ช่วยเหลือทางไทยช่วยเหลือลูกหนี้
ค่ะ
อืม
ทุกรายที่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 รวมทั้งเอด้วยเอก็ดีใจที่ได้ได้ได้พอได้พอได้ทำเสร็จแล้วก็ก็ทางเออได้ได้ไกล่เกลี่ยคือคุยกันระหว่างแบงค์แบงค์พาณิชย์แบงค์หนึ่งกับ
อืม
กับลูกหนี้กับเอค่ะก็จากยอดที่เป็นหกแสนก็ได้มาผ่อนเป็นรายเดือนเ
อืม
ค่ะ
ป็นระยะเวลาห้าปีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณเอ๋ต้องถามแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังลุ้นอยู่ว่าถ้าหากตัวเองเข้าร่วมโครงการแบบคุณเอ๋ชีวิตหลังจาก
อืม
ค่ะ
เข้าร่วมโครงการเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะเรื่องของการเงินค่ะ
โอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะเอได้วางแผนใหม่ชีวิตใหม่
เบาตัว อ่าวางแผนโอเควางแผน
ได้เปลี่ยนเป็นชีวิตใหม่เลยค่ะจากที่ไม่ที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะไปทางไหนไม่ไม่
อืม
หาทางไม่เจอแล้วค่ะ
อืม
ซ้ายก็ไปไม่ได้ขวาก็ไปไม่ได้หน้าก็ไปเดินไม่ได้
อืมอืม
ถอยหลังก็ถอยไม่ได้
ฮะ
คือคิดมากตอนนั้นบอกตรงว่าคิดมากเลยอะค่ะเพราะมันมันมันถึงขั้นที่
เออ
อืม
สูงสุดแล้วค่ะถึงบังคับคดีถึงอะไรด้วย
ครับ ครับโอ้ชีวิตดีขึ้นครับ
เอก็เลยตัดสินใจใช่แย่แย่มากค่อนข้างจะแย่มากก็เลย
ค่ะ
จะบอกให้ทุกคนที่เป็นหนี้ไม่ว่าเป็นหนี้มากหนี้น้อยไม่ว่าถึงที่คำพิพากษาแล้วหรือว่าอะไรให้มาเข้าโครงการนี้จะดีที่สุด
อืม
เป็นโครงการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยทำไว้
ครับครับ
เพื่อเป็นโครงการที่อยากจะชวนพี่น้องทุกคนเลยนะคะที่ไม่ว่าจะหนี้แค่น้อยแค่หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านไม่ต้องอายนะคะ
ฮะ
อืม
เข้ามาได้อะค่ะ
ค่ะ
โอ้
เข้ามาแบงค์เจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยดีมากทุกคนเขาช่วยเหลือทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนนะคะ
ครับโอเคครับ
ก็สามารถที่จะช่วยได้อะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณเอ๋
ค่ะ
ค่ะ
ครับเผื่อว่าคุณเอ๋ฟังด้วยนะฮะผมจะถามท่านรองผู้ผู้ว่าการต่อว่าคุณเอ๋เนี่ยเชิญชวนประชาชนแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยช่องทางครับในการที่จะเข้าร่วมโครงการแบบนี้ฮะสามารถเข้าร่วมยังไงและเสียค่าธรรมเนียมไหมฮะ
อ๋อครับ การเข้าร่วมโครงการมหกรรมแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นอย่างยั่งยืนไม่ไม่ยากเลยครับ เพียงเข้ามาในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งสามารถที่จะกดลิงก์ผ่านเว็บไซต์นี้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ซึ่งการกรอกก็จะขอข้อมูลรายละเอียดไม่มากนักนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้ส่งต่อไปให้กับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของของท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยระหว่างที่ท่านรอเจ้าหนี้ติดต่อกลับมาเนี่ยก็อยากจะให้ลูกหนี้ที่เข้าโครงการเนี่ยดูรายรับรายจ่ายของท่านนะครับ ว่าสามารถจะชำระหนี้ได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการเจรจากับกับกับเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
กรณีนี้นะก็จะเป็นการที่เราจะดูแลนะครับ ซึ่งทางท่านโฆษกได้พูดถึงแล้วนะครับ เรากระทรวงการคลังและแบงก์ชาติก็จะรวบรวมข้อมูล ของลูกหนี้ที่ที่ยื่นมาขอความช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็ติดตามให้นะครับว่ามีการเข้าไปช่วยเหลือสถาบันลูกหนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเพียงเข้าไปในเว็บไซต์ของแบงก์ชาติและเราก็จะดำเนินการส่งต่อไปให้กับสถาบันการเงินเพื่อจะช่วยเหลือเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้กันต่อไปครับ
ค่ะ สักนิดนึงค่ะ ระหว่างที่เราจัดรายการมีคุณผู้ชมส่งคำถามมาถามถึงท่านโฆษกด้วยนะคะ ถามว่าหนี้ระยะยาวเกษตรกรถ้าไปปลูกพืชบนพื้นที่คนอื่นก็หมดสิทธิ์ที่จะไปคุยกับธนาคารเพราะหลักทรัพย์ที่ดินไม่ใช่ของตัวเองแบบนี้สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้หรือไม่คะ
อืม อืม
ครับก็ ขอให้ลงทะเบียนมามาก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูปัญหากัน
ค่ะ
อืม
นะครับผมขอเรียนว่าทุกปัญหามีทางออกนะครับซึ่งเราก็ต้องดูว่าในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับตอนที่คุณได้รับสินเชื่อไปเพื่อเพาะปลูกบนที่คนอื่นนะได้เป็นยังไงตอนนั้นนั้นก็คงไปต้องเดินดูตามเอกสารนั้นไม่ไม่ไม่น่าจะ เป็นเรื่องที่จะเป็นปัญหาที่ทำให้ท่านต้อง หนักอกหนักใจมากขอให้เข้ามาร่วมมหกรรมครั้งนี้แล้วทาง
ครับ
กระทรวงการคลังแล้วก็ทางประเทศไทยจะช่วยดูแลให้ครับ
ครับคือได้ยินเรื่องของแหล่งเงินทุนเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแม่เวลาวันนี้คงไม่พอต่อไปเนี่ยเราคงจะมีการส่งนักข่าวเนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าแหล่งเงินทุนจากที่ไหนยังไงแล้วก็มีการฝึกอาชีพอะไรยังไงบ้างอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ได้ไหมฮะเผื่อว่าจะขอเข้าร่วมเลยนะวันนี้เนี่ยจริงแล้วต้องขอบคุณฮะในส่วนของทั้งสองท่านด้วยครับที่มาร่วมรายการขอบคุณคุณเอฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนิดหนึ่งฮะท่านฮะตอนนี้ที่ว่าหน้าจอเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย
ครับ
วันที่ยี่สิบหกที่ถึงนี้
ถูกต้องครับ
นะฮะที่เห็นอยู่นะครับผู้ชมฮะแคปไว้ก็ได้นะครับและเตรียมนะฮะเตรียมตัวเลยวันที่ยี่สิบหกไปลงทะเบียนเอาไว้
ค่ะ
ไม่ยากเลยนะฮะวันนี้ฮะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วโอกาสหน้าขอเชิญทั้งสองท่านมาร่วมใหม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณรณดลนุ่มนนท์ครับรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยครับขอบคุณคุณพรชัยธีรเวชครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังครับหรือว่าท่านก็เป็นกระทรวงโฆษกกระทรวงการคลังด้วยขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
คุณเอด้วย